ปืนปังตึก ไม่ต้องนึกเลยเชียว เสียงปืนลั่นปัง ตื่นผวังกลางหัวอก คว้าเอ็มสิบหกลงเข้ารบเตรียมต่อสู้ ความโลภพ่อเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไอ้เชียน ใส่ชีไหมใส่ชีไหมติดไหมดูติดไหม เออเออเออ
ติดไอ้เบนติดติดไอ้เบนติด ติดตีนมึงเลย
นี่ฉันไม่รู้ว่า
รู้ป่านนี้
ใครจะ
ราชันเป็นยังไงบ้าง
มาเยี่ยมหรือเปล่าเนี่ย
เขามาให้กูบอกว่า
ที่บ้านก็ไม่มีใครรู้
หัวหน้า
ต้องฟังรับรางวัล
ไม่มีใครมาให้ค่ายาพวกเราก็ไหมวะ
กราบขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
ไม่มีใครรู้ ขอบคุณครับ
น้องซัน และน้องปุยของเรานะครับ
ตามสัญญา ยังติดตรึงซึ้งใจอยู่เสมอ บอกแค่นี้นะคุณ ไม่บอกแล้วก็คุณแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอันนี้มาแม่ครับ
ราชันบอกผมคนป่วยสองคน สาไปทำดังให้เหมือนน้องปุ๋ยเนี่ยว่าจะได้รางวัลนี่ใครจะให้กูนอกจากกูจะเตรียมของกูมาเอง
อืม เหมือนเหรอ หน้าหนูเป็นยังไงโหดี
พี่จะได้สวยเหมือน
อ่าในช่วงรอน้องปุยน้องเบนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่มีใครให้แบบนี้หรอกนอกจากเตรียมมา
นั่นไงเอาถ้ากูหน้าเหลอเลย
น้องเบนชอบหมีไหม
เจ้าหมี
ชอบมากไหม
โอ้ยชอบมากเกี่ยวกับหมีเนี่ย
อยากฟังเพลงสมศรีอ่ะข่าวข่าวเนี่ย
ข่าวเขาใช่ไหม
ข่าวข่าวจมูกหลุด เอาเลยหัวหน้า
เออ ขอโทษที่นะคะ คือว่า ฉันตั้งใจ จะมาเยี่ยมราชันนะจ๊ะ
โอ้ยออกไปบอกเขาว่าไม่ว่างไปเยี่ยมเลยฉันไม่มีญาติอารมณ์ไม่ดีด้วย
เออไม่มีญาติเราไม่ดีเรียกมาเยี่ยม
แสดงว่าคนป่วยอารมณ์ไม่ค่อยดีแต่ว่าฉันน่ะเตรียมข้าวมาให้ไข่พะโล้น่ากินมากเลยนะ
รูปร่างที่นั่ง
ไข่พะโล้ถ้าไม่ใช่ที่นครสวรรค์ไม่กิน
ไม่กิน
เขาเป็นคนนครสวรรค์หรือเปล่าถามเขาสิ
เรามาต้องไหวเปล่า
ฉันเป็นคนคอนหวานจ้า
โอ้ยงั้นดีเลยชอบอยากเป็นลูกเขยนครสวรรค์
พ่อ อยากเป็น คนนครสวรรค์อยากน่ารักเหมือนน้องปุย
แหม
เผื่อจะได้
ปากคอด้วยนะ
บอกเขาที่ถ้าจะเยี่ยมก็รีบเข้ามา
เผื่อจะได้สักสองร้อย
ขอเยี่ยมแค่ห้านาทีได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยรีบเข้ามาจะรีบไป
รีบเข้ามาจะรีบไป
เข้ามา
เข้ามา
หยุดหยุดหยุด
หยุดด้วยหยุดนะหยุด
ไม่มึงหยุด
อ๋อ ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ตาฉันเป็นยังไงบ้างฮะยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่า
ไหนนะใครมาเยี่ยมอ่ะ
อืมเคยเยี่ยมอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหน
อืมนั่นอ่ะ
ไหนล่ะ
อืมหันทางนี้สิ
คุณ มาเยี่ยมผมนะครับ
ใช่จ้า
ถ้าผมหันไปแล้วอารมณ์ไม่ดีเนี่ย
นี่กูไม่ใช่ที่ร้องตีนมึงนะ
อย่าว่านะ
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจคนกำลังได้รับบาดเจ็บเขาคงจะอารมณ์ไม่ดี
แล้วแต่นะ ผมเตือนนะนะ อ่ะได้จะคุยด้วย
หันมานิดนึงก็ยังดี ฉันตั้งใจเอาข้าวมาให้จ้ะ
ไม่เจ็บละ
ไม่เจ็บแล้วหรอ
ใช่
อุ้ยทำไมหายไวจังเลยล่ะ
หายไป
โอ้โห
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าจะมีนางฟ้านางสวรรค์มาเยี่ยมผมแบบนี้
นี่
คุณ คุณเอาข้าวให้ผมจริงๆหรอ
ใช่จ้ะ
ผมหิวข้าวพอดีเลย
ก็ข้าวรับไปแล้วนั่นไง
เอา ไปกินอื่นๆก่อนได้ ขอแห้งไว้ก่อน
เนี่ย เธอหายดีฉันก็ดีใจด้วย
แค่แอมก่อน พอสอจะเปลี่ยน หมุนเวียนไป จิตใจ ใจฉัน ก็ยัง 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 รักเธอ
ปากหวานจังเลย
เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเลื่อนไป เสมอ ใจฉัน ก็ยัง รักเธอ
หางกูหายไปไหนเนี่ย
ไม่ เคยแปล เปลี่ยนตา
ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน พอสองเคลื่อนไป เคลื่อนไป เคลื่อนไป เคลื่อน สองพอสอจาก
จริงหรือเปล่า
ดวงใจ ก็คือฟ้า สีครามโอบเราให้มันแนบชิด
สั่งรักปุย รักปุย สุดๆมี
ปากหวาน
วันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
จริงหรือเปล่า
ตั้งแต่ปุยมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตูหัวใจก็ ปิด ไม่เคยคิดรัก ใคร
พอสอ จะเปลี่ยน
เปลี่ยนทำไม
หมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอ ยังรอยังรอ ฝัน ไป เลขพอสอ เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอนั้นเป็นไร
แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตาม ฟังรักปุย รักปุย สุดๆ มี
ลูกเล่นเขาเยอะ
วันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่โอยมา มาเป็นเจ้า ชีวิต ประตู ใจก็ ปิด ไม่เคย มี รักใคร
พอสอ จะเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
หมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอ ยังรอยังรอ ฝัน ไป เลขพอสอ เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
พอสอ มันเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม
ความน่ารักครับน้องสันกับน้องปุย
เออ มีน้ำแก้มแล้วด้วย
แม่แม่ แลกตังค์พันหนึ่ง ขอเอาเพื่อนมาด้วยเลย ใครจะให้มึงแลกแบงค์ขนาดนั้นนะ
มีเพื่อนไหม
น้องสาวจ้ะ
น้องสาว
ไปจีบพี่ไปจีบชอบเออ
จะไม่ไม่ไม่
อ่าดู
ขอหน่อยขอหน่อย
ลองจีบก่อน
ตัวเองจ๋า
เต็มที่
จ้ะ หนูพอจะร้องเพลงคู่ได้ไหมจ้าร้องกับน้องปุยอ่ะ
ได้ค่ะเพลงคู่เพลงแยกเพลงสดหนูได้หมด
เอาเพลงคู่ก็พอ
พูดน้อยๆเป็นไง
โอ้นวลละออน้องจะเนียมหายไปทำไมหันมาไกลๆดูที่ได้ไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาก็รู้ทันอุ้ยไม่ได้
ต่ำไปสูงสูงนิดพี่โอ้นวลลอน้องจะเนียไม้ไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาคนรู้ทันอุ้ยไม่ได้อ่ะ
ต่ำไปอีกแล้ว สูงอีกนิดพี่
อีกนิดนึงค่ะสูงอีกนิดนึง
โอ้ นวลลอน้องจะเนียไม้ทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาคนรู้ไม่ทันอุ้ยไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้คีย์เลยนะ
ไม่ได้เนื้อ
เป็น อะไรอ่ะ
ก็จะแตะคอไม่ได้ล้มแล้วแตะกันล้มแล้ว
โอ้
ไอ้เว้นเด็กไอ้ที่หายมันก็ปากคอแตก
อืมไอ้เป็นจังไร
เห็นน้องมันเป็นลมก็เลยเอายาดมให้มันดม
คือมันจังไรเลยเห็นไม่ได้
ไม่ราชัน
ครับผม
ไม่เจ็บตรงไหนแล้วหรอฮะ
ผมไม่เจ็บหรอกครับที่จริงแล้วหายตั้งนานแล้วแต่ยังไม่อยากไปไหนเพราะเจอแต่เรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่เออแต่ไม่ทราบว่า คุณสวยขนาดนี้ใจดีด้วย ผมหลงรักคุณเสเหลือเกิน ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรหรอครับจะได้ขอไลน์ไว้คุยด้วย
กู
อ๋อ
กูรอตังค์หล่นเนี่ยกูจะขโมย
นั่นแหละพอกูเลย
เราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเคยเจอด้วยเหรอ
ใช่
ใครอ่ะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะฉันไม่ได้บอกว่าฉันน่ะชื่ออะไรเจอตอนนี้ก็ดีฉันจะได้แนะนำตัว
เธอชื่ออะไรครับ
ว่าฉันเนี่ยนะคือข้าหลวงอัญชลีจ้ะ
เจอคุณคุณไหม
โอ้โห
เธอชื่อว่าอะไรนะ
ฉันข้าหลวงอัญชลีจ้ะ
โอ้ มาซบไป
ตบทำไมอ่ะ
บอกฉันทำไมฮะ
ตกทำไม ฉันตกอยู่ในสภาพแบบนี้เธอก็รู้อยู่แก่ใจ แต่เธอก็ยังมาเยาะเย้ย ฉันราชัน เข้าใจผิดองค์ราชบุตรอัญเชิญจะถูกประหารชีวิตก็เพราะว่าหน้าข้าหลวงอัญชลีเช่นเธอไง ผมพิศวาสในตัวฉันมาก
นี่
จะพาต้อง
เธอเนี่ยนะราชัน ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าเธอเนี่ยจะเป็นแค่ผู้ชายซื่อบื้อคนหนึ่งเท่านั้น ดูหน้าตาฉันดีๆรูปร่างท่าทางแบบเนี้ยเหมือนใครในเมืองนี้ จำได้ไหม
จำไม่ได้
ถ้านึกไม่ออกฉันก็จะบอกให้
กล้าตบใช่เหรอ
โอ้ยเอ้าเอ้าโอ้ย โอ้โหกูอยากทำแบบนี้จังเลยทำได้
อี อีคนบ้า
เฮ้ยเธอคิดว่าจะไปง่ายๆนะเหรอ
ใจเย็นนะ
จำได้ไหมล่ะฮะว่าฉันน่ะคือใคร
ฉันจำไม่ได้
จำไม่ได้ เธอมันน่ะทั้งโง่ทั้งซื่อไอ้ผู้ชายบ้า
ไอ้ อย่างนี้ต้องตาม เป็นไง
นั่นแหละ
ลูกปาก ไอ้นี่
นิสัยเดียวกับพ่อมันเลย
ต้องมี มีหื่นหื่นอยู่ในตัว
มี ฟ้าช่วงมันหมูกับคะ ใครเคยพูดกับฉันเอาไว้ เอ๊ะ
มันมีอยู่คนเคยพูดไหม
เฮ้ย องค์ราชบุตรอัญเชิญ
ใช่เขาเคย
และนี่นางข้าหลวงอัญชลีก็พูด
คำเดียวกันเลย
ชาวดอยว่าต้องเป็นคนคนเดียวกัน
คนเดียวกันแน่
เรื่องมันเชื่อมโยงไปหมดแล้วเฮ้ยเป็นไร มันสุดเอาวางแล้ว จูบไปแล้วเอางี้ดีกว่าจูบมันน้อยไปเว้ย
ไฟฟ้าคอ เออยังไง
จูบมันน้อยไป
อ่ะ
เต็มที่เลย
นานๆเรามาขอนหวัด
เดี๋ยวฉันจะไปดักตรงนู้นและลากคอมา
ครับ ต้องพอมา
เออลุมเลยไหม
รู้เลย
เออ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยจับมือ
โอ้ถนัดเลยกูอะ
ใจเปล่า
เอ้าโถอยู่แล้ว
ใจป่ะ
ใจอะ
อ่ะโอเค
ไลฟ์สดเลย
เดี๋ยวจะลากมาให้ดู
ไลฟ์สด
เก่งนะจะได้รู้ว่าเป็นใครแน่